สวัสดีครับทุกคนโอ้โหผมปวดหัวเลย เครียดเลย อันนี้นาผมเองครับที่ลือขันออก คือว่าจะพ่อจะมาดันนี่ไง ลองปั่นมาอยู่ตรงนี้โอ้โหอยู่เลย เมื่อวานติดตรงนู้นนะพวกมุมอนูของพ่อเองนะอือหือ ปวดหัวเลย มาวนไม่ทันดันนะดันทันอะไรเลยติดแล้วโอ้ ดูครับติดกระเพาะเลยยู่เลยเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ ล้อกลมเลยไม่ต้องพูดเลยเนี่ย อือ จะดันมาไงเนี่ยดันที่เขาคุยคุยคุยอ้อมีตรงนู้นเยอะเนี่ยมุมนู้นมาทางนี้ โอ้โหมดท้าเลยไล่ลุ่มเลยงวดนี้โอ้โห น่าไม่เคยล่มครับทุกคน นาไม่เคยล่มกลายเป็นล่มไปเลย เดี๋ยวรอน้องผมก่อนผมให้น้องว่าจะไปฉีดยาม่วงที่หน้าที่บ้านไง โอ้ย แล้วก็ซื้อน้ำมันอีกวันนี้โอ้โหไล่จ้าเลยลุงพ่อมนู่นข้างบนเก้าไร่ทางนู้นสามไร่เดินไปดันข้อป้าพ่ออีกนี้ยังไม่ได้ดันเลยเนี่ย ของเตะก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวพี่พ่อจะมาตีตอนบ่ายเนี่ย เขาจะจะว่าวันวันจันทร์แล้วครับ วันจันทร์บ่าย เครียดเลย จริงๆคณะพ่อต้องให้ออกอีกเนี่ยออกให้สักครึ่ง ออกอีกครับ จะได้เพิ่มพื้นที่นาหน่อยนี่เที่ยวหน้าแรงเอาไหมผมออกอีก น้ำท่วมผมก็ไม่ทำแล้ว อือหือปวดหัวเลยผม <laughs> เครียดเลย เดือนนี้ทั้งเดือนผมไม่ได้หยุดเลยงานตอนเนี้ยอือหือเปิดทุกวัน ห้างยกผมใส่รูบนไงจะต้องใส่รูล่างให้ยกสู้อีกหน่อยตู้มาร์กว่าดีได้ย่อยย่อยแตกเลยครับ เออเฮ้อเดี๋ยวรอน้องผม โอเคครับผมสักครู่ โอเคครับมาละ ยุ่งไปหมดงานเพราะตอนนี้ ล่มจริงๆเลยทุกคน ล่มโอ้โหเนี่ยวก็เนี่ยว โอเคผมใส่โซฟสักแป๊บ ดูมันจะติดไหมทุกคนเอ้ยไม่ใช่จะขึ้นไหม ยกข้างอีก ไม่ขึ้นว่ะ เดี๋ยวตะครู่ครับ หรือคนจะขึ้นไหม เดี๋ยวคันนู้นจะติดด้วยอยู่เนี่ย ถอยหลังมาก่อน โอ้เบื่อผมเบื่อวินชิบไพ่เลย ไม่ขึ้นคนเราต้องวินแล้วผม ฮะ เนาะโอ้โหเดี๋ยวยังล่มเลยอะ เดี๋ยวสักครู่ครับโอเคครับทุกคนเรียบร้อยไปแล้วโอ้โหเหนื่อยมากเลย โอ เคครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้า คลิปนี้พอแค่นี้ หอบเปิดมาเลยแต่เช้าเลยโอ้โห โอเคครับผม